ค่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกท่านยืนบริเวณกลางห้อง และขอความกรุณาทุกท่านงดจับหรือสัมผัสสิ่งของบริเวณคลังสินค้าค่ะ ค่ะและทางด้านหน้าของทุกท่านฝั่งทางด้านนี้นะคะ คือการจำลองบรรยากาศเมืองนิวอัมสเตอร์ดัมเมืองท่าการค้าที่สำคัญในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งในอดีตจะจัดตั้งอยู่บริเวณปากแม่น้ำเจ้าพระยา ใช้เป็นท่าการค้าที่สำคัญระหว่างสยามกับฮอลันดาค่ะ ส่วนเรื่องราวและความเป็นมาจะเป็นอย่างไรเชิญทุกท่านรับชมได้เลยค่ะ
จุดเริ่มต้นทางประวัติศาสตร์ของเมืองปากน้ำแห่งนี้ ถือกำเนิดขึ้นจากเมืองหน้าด่านแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าพระประแดง ย้อนกลับไปในสมัยอยุธยาตอนต้น เมืองพระประแดงเคยมีบทบาทเป็นเมืองหน้าด่านทางทะเลมาก่อน กระทั่งเกิดการเปลี่ยนแปลงของแผ่นดินบริเวณปากแม่น้ำทำให้เมืองพระประแดงอยู่ห่างจากปากแม่น้ำออกไปเรื่อยๆ ด้วยเหตุนั้น สมเด็จพระเจ้าทรงธรรม กษัตริย์องค์ที่ 21 แห่งกรุงศรีอยุธยา จึงทรงสถาปนาเมืองสมุทรปราการขึ้น บริเวณฝั่งใต้คลองบางปลากด เพื่อให้เป็นเมืองหน้าด่านทางทะเลแห่งใหม่แทนที่พระประแดง ณ เวลานั้นเอง อาณาจักรอยุธยาได้เป็นศูนย์กลางทางการค้าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เนื่องจากอยู่ในทำเลที่เหมาะสมต่อการค้าทั้งภายในและภายนอกราชอาณาจักร ทำให้พ่อค้าต่างชาติเดินทางเข้ามาค้าขายกันอย่างไม่ขาดสาย หนึ่งในนั้นคือฮอลันดา ซึ่งเป็นชาติตะวันตกที่เข้ามามีบทบาทอย่างมากที่ปากน้ำ ความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองอาณาจักรมีจุดเริ่มต้นมาจากครั้งที่ฮอลันดาส่งทูตเข้ามาทำข้อตกลงกับอยุธยาในนามของบริษัทอินเดียตะวันออกหรือ VOC และในเวลาต่อมายังได้ช่วยในการศึกของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมกับล้านช้างจนได้รับชัยชนะ สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมเห็นถึงความดีความชอบจึงทรงจัดสรรพื้นที่ปากน้ำบริเวณปากคลองบางปรากฏให้แก่ชาวฮอลันดา และจัดตั้งขึ้นเป็นคลังสินค้ามีชื่อเรียกว่านิวอัมสเตอร์ดัม การค้าของชาวฮอลันดามีลักษณะเหมือนพ่อค้าคนกลาง โดยจะนำสินค้าจากอยุธยา เช่น หนังกวาง ไม้ฝาง ไม้กฤษณา หนังปลากระเบน ส่งขายให้ชาวต่างชาติ ขณะเดียวกันก็รับสินค้าจากชาติอื่นๆ เข้ามาขายในอยุธยา ไม่ว่าจะเป็นโลหะ ทองแดง ผ้าชนิดต่างๆ อาวุธและกระสุนเป็นต้น คลังสินค้านิวอัมสเตอร์ดัมนั้น สร้างผลประโยชน์ให้แก่ฮอลันดาเป็นอย่างมาก ทั้งช่วยลดขั้นตอนในการขนส่งสินค้า และเป็นจุดผ่อนถ่ายพักสินค้าขึ้นลงในยามที่กระแสน้ำไหลเชี่ยว ไม่เหมาะแก่การเดินเรือ อีกทั้งยังเป็นจุดค้างแรมของบรรดานักเดินทาง รวมถึงเหล่าพ่อค้าจากทั่วทุกสารทิศ ในเวลาต่อมาการค้าขายกับฮอลันดาเริ่มหมดความสำคัญ เมื่ออิทธิพลของฝรั่งเศสได้เข้ามาแทนที่ในช่วงปลายรัชกาลของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประกอบกับฮอลันดาต้องการเปลี่ยนถิ่นฐานการค้า คลังสินค้านิวอัมสเตอร์ดัมจึงถูกทิ้งร้างและปิดกิจการลง หลังเกิดสงครามเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ภาพของเมืองอัมสเตอร์ดัมที่เคยรุ่งเรือง จึงค่อยๆเลือนหายไป และพังทลายลงตามกระแสน้ำที่ไหลเซาะตลิ่ง เหลือไว้เพียงเรื่องเล่าและตำนานที่ยังคงอยู่ตราบจนปัจจุบัน
ค่ะและนี่นะคะก็คือเรื่องราวและความเป็นมาของเมืองท่าและคลังสินค้าที่สำคัญในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ แต่เป็นที่น่าเสียดายที่การเข้ามาของชาวฝรั่งเศส ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทำให้การค้าขายของชาวฮอลันดาค่อยๆซบเซาลง จากคลังสินค้าที่เต็มไปด้วยผู้คน ก็ค่อยๆลบล้างและสูญหายไปตามกาลเวลาค่ะ และในปัจจุบันนั้นเมืองนิวอัมสเตอร์ดัมไม่เหลือหลักฐานทางโบราณคดีแล้ว เหลือเพียงแค่คลองบางปะกด และชาวไทยใต้คลองบางปะกดที่ยังอาศัยกันจนถึงปัจจุบันค่ะ ค่ะและทางด้านหลังของทุกท่านนะคะ ก็คือเรือคู่ค้าที่สำคัญในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ ทุกท่านสามารถเดินเข้าไปดูใกล้ๆหรือถ่ายภาพได้เลยนะคะเชิญเลยค่ะ ค่ะและทางด้านนี้นะคะก็คือสินค้านำเข้าที่สำคัญในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ เนื่องจากในสมัยก่อนกรุงศรีอยุธยายังไม่สามารถผลิตสินค้าบางชนิดได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ผ้าแพรนำเข้าจากประเทศจีนและอินเดียค่ะ เครื่องแก้วจากเปอร์เซีย และน้ำหอมจากฝรั่งเศสค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีสินค้าหายากค่ะ นั่นก็คือตะเกียงทองเหลืองนะคะ จะนำเข้าจากอินเดียค่ะ และยังมีอาวุธปืนต่างๆนะคะ ที่ใช้ในศึกสงคราม ไม่ว่าจะเป็นปืนฆ่าชุดนำเข้าจากโปรตุเกสปืนฆ่าศิลานำเข้าจากฝรั่งเศสค่ะ และยังมีกระสุนดินน้ำต่างๆค่ะ